สวัสดีค่ะ ต้นพันธุ์ไผ่ยักษ์น่านค่ะ ตัวนี้ทางสวน ปลูกไว้เพื่อขุดเหง้าทำต้นพันธุ์นะคะ สังเกตว่าใบค่อนข้างเยอะนะคะ เนื่องจากว่าเขาแตกกิ่งใบ จากหน่อที่แทงขึ้นมาใหม่ เป็นไผ่อีกหนึ่งตัวเลยค่ะ ที่มีพี่ๆหลายท่านให้ความสนใจ แล้วก็ติดต่อสอบถามกับทางสวนนะคะ แล้วก็มีแบบทั้งจะส่งออนไลน์ แล้วก็มารับที่หน้าสวนก็มีค่ะ เพื่อไปปลูก ไผ่ปลูกใช้ลำค่ะ ปลูกทานหน่อได้นะคะ ตัวนี้ ส่วนใหญ่จะนิยม นำลำไปทำเฟอร์นิเจอร์ค่ะ หน่อใหม่มาแล้วนะคะ หน่อสวยมากค่ะ หน่อใหญ่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์เลยนะคะ ที่หน่อใหญ่แล้วก็หน่อดก เนี่ยค่ะ ฝนดีค่ะ ฝนตกลงมาดีเลยนะคะ ช่วงนี้ทำให้หน่อ ของเขาเริ่มแทงออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ หน่อใหญ่ค่ะ หน่อใหญ่เลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจต้นพันธุ์นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ